เก้าเนี่ยมันก็ส่งภาพมาให้ชมนะครับ บอกว่าหลังจาก ดันน้ำเพิ่มหนึ่งวันนะครับ เก็บภาพวันที่ สิบสี่ ช่วงเวลา สี่โมงครึ่งเนาะนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นแบบนี้เลย แล้วก็พัฒนาการของข้าวน้ำหมักยายสี อันนี้คือไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ อันนี้คือไม่ได้ใส่ปุ๋ย อ่า อ่ามาดูคอมเมนต์วันที่ สามสิบนะหญ้าตายหมดแล้วหลังจากตรึงน้ำ อ่าขึ้นท่วมขังและช่วงนี้ปล่อยน้ำออกแล้วพอดีเป็นทางน้ำก็ผ่าน อ่าเพิ่มลดได้ตามต้องการสรุปว่าการใช้น้ำหมักยายสีควรใช้ตอนต้นข้าวเพิ่งเกิดนะครับอ่าก็เลยบอกว่าช่วยถ่ายภาพมาให้ชมหน่อย อธิบายด้วยภาพนะนะครับ อันนี้คือก่อนฉีดนะครับ อ่าวันนี้วันที่หนึ่งตุลาคมนะนะครับส่งภาพมาให้ชมอีกนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับ